สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ตถตา ความเป็นเช่นนั้นเอง กับผมธรรมครับ
และใฝ่ดีค่ะ วันนี้เราตื่นมาพร้อมกับบรรยากาศที่เปี่ยมไปด้วยพลังจริง ๆ ค่ะพี่ธรรม แสงแรกของวันที่เราเห็นอยู่นี้ ไม่ได้แค่ปลุกร่างกายเราให้ตื่นนะคะ แต่เหมือนกำลังปลุกความหวังในใจเราขึ้นมาด้วยค่ะ
หัวข้อของเราวันนี้คือ เช้าวันใหม่ครับ วันใหม่ที่มาพร้อมกับสัจธรรมที่ว่าทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เพราะนี่คือความเป็นเช่นนั้นเองของธรรมชาติครับ
พี่ธรรมคะ ทุกครั้งที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้น ไฟดีจะรู้สึกว่าโลกนี้ยุติธรรมจังเลยค่ะ ไม่ว่าเมื่อวานเราจะเจอเรื่องร้ายแค่ไหน หรือเราจะแพ้มายังไง พระอาทิตย์ก็ยังขึ้นมาทำหน้าที่เดิมในเวลาเดิมเสมอ
นี่แหละครับ คือตถาตาที่ชัดเจนที่สุด พระอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นเพราะมีใครไปขอ และไม่ได้หยุดขึ้นเพราะใครเสียใจ มันเป็นเช่นนั้นเองตามเหตุปัจจัยครับ
ในทางธรรม เราเรียกสภาวะนี้ว่าการละวางอดีตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เช้าวันใหม่คือสัญลักษณ์ของการที่ธรรมชาติบอกเราว่า อดีตผ่านไปแล้ว แสงสว่างจ้าของเช้าวันใหม่ คือการเชื้อเชิญให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ เพื่อออกไปสู้ชีวิตด้วยใจที่สดใสครับ
การสู้ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะคะ บางคนสู้เพื่อครอบครัว บางคนสู้เพื่อความฝัน แต่บางทีการสู้ชีวิตก็ทำให้เราเหนื่อยจนมองไม่เห็นความงดงามของตอนเช้าเลยค่ะ
พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอัปปมาทะ หรือความไม่ประมาทครับ การตื่นขึ้นมาสู้ชีวิตในตอนเช้า คือการไม่ประมาทในวัยและเวลา แต่สำคัญคือต้องสู้ด้วยปัญญา ไม่ใช่สู้ด้วยตัณหาครับ
สู้ด้วยปัญญากับสู้ด้วยตัณหาต่างกันยังไงคะ
สู้ด้วยตัณหาคือสู้ด้วยความอยาก ความโลภซึ่งจะทำให้เราเครียดและเป็นทุกข์ แต่สู้ด้วยปัญญาคือการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด รู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร และยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ถ้าเข้าใจแบบนี้ แม้จะเป็นเช้าที่งานยุ่งแค่ไหน ใจเราก็จะยังสงบเหมือนแสงแดดที่นิ่งนวลครับ
ชอบประโยคที่ว่าทุกเช้าคือการมีชีวิตใหม่จังเลยค่ะ ถ้าเราผิดพลาดเมื่อวาน วันนี้คือโอกาสที่ธรรมชาติมอบให้เราแก้ไข
ตถาตาสอนให้เรารู้ว่าไม่มีอะไรเที่ยงแท้ ความทุกข์เมื่อวานก็ไม่เที่ยง วันนี้มันจึงจางหายไปได้ ถ้าเราไม่ไปยึดมันไว้ เช้าวันใหม่จึงเสมือนพรอันประเสริฐที่ธรรมชาติมอบให้มนุษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากให้ทุกคนลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ในเช้าวันใหม่ แล้วบอกตัวเองว่า วันนี้จะเป็นวันที่ดี เพราะฉันจะทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุด
ไม่ว่าวันนี้คุณจะต้องเจอกับบททดสอบอะไร ขอให้จำไว้ว่า พระอาทิตย์จะยังคงขึ้นเสมอ และเราก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเช่นกันค่ะ
หากแง่คิดในเช้าวันใหม่นี้ ช่วยปลุกพลังใจให้คุณได้ รบกวนกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังพลังบวกให้พวกเราด้วยนะครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดข้อคิดดีๆ ที่จะทำให้ใจคุณเบาสบายในทุกๆวัน อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องตถาตาไว้นะคะ
ที่สำคัญที่สุด หากคุณคิดว่าใครกำลังท้อแท้ หรือต้องการพลังใจในการสู้ชีวิตวันนี้ รบกวนกดแชร์คลิปนี้ไปให้เขาครับ มาร่วมสร้างสังคมแห่งการตื่นรู้และแบ่งปันไปด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผู้จัดทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใส สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ